ไมล์แค่ 50,000 กิโลโอ้โหไมล์จะน้อยไปไหนนะครับ แต่การันตีครับรถโครงสร้างเดิมทุกจุด แล้วก็การันตีว่าไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มานำจากกัน Pro Autocar นะครับ มีรถสวยๆรถผู้บริหารน่าใช้วัสุดพรีเมียมเข้ามา1คันครับ วันนี้เอา BMW นะครับ เป็น Series5 นะครับ ปี 2019 นะครับ รุ่น 530e นะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid นะเป็นตัวท็อปสุด Msport ของโฉม G30 นะครับ เป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ รถสวยงามมากๆนะครับ ไมล์แค่ 50,000 กิโลโอ้โห ไมล์จะน้อยไปไหนนะครับ แต่การันตีครับรถโครงสร้างเดิมทุกจุด แล้วก็การันตีว่าไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Series5 คันนี้นะครับ สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับรถเป็นน้ำมันจริงไหมนะครับทำไมถึงเป็นรถที่น่าใช้และราคามันลงมาเยอะมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับกดติดตามผมทุกช่องทางนะครับก็มาชมกันได้เลย BMW Series 5 นะครับ 530e Msport ชื่อรุ่นยาวมากๆนะครับมันจะมี Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีนี่ครับ มีกล้องรอบคัน ใต้โลโก้เขาจะมีเป็นกล้องหน้าเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายครบนะครับ ชุดแต่ง part Msport รอบคันนะครับนี่ ไฟหน้า Adaptive LED นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ครบนะครับ สภาพสวยครับ สีดำเดิมโรงงานรถไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีโครงสร้างเดิม 100%นะครับ มีช่างพาช่างมาตรวจสอบได้นะครับ อันนี้ครับผมชอบตรงนี้มากคือล้อแม็ก M กับเบรก M นะครับผมยางคันนี้นะครับเป็นยางปี 21 นะครับ เป็นของ Michelin Primacy นะ 245 40 R19 เบรก M แท้นะครับเบรก M หน้าท้ายเลยนะครับ แล้วก็โช้คเดิมสปริงเดิมช่วงล่างดีมากนะครับ นี่ฮะตัวนี้จะมีโลโก้ M อันนี้ M แท้เลยนะไม่ติดเพิ่มนะครับ แล้วก็จุดชาร์จแบตแบบ plug-in นะครับ plug-in ตรงนี้พอชาร์จแบตไฟบ้านนะวิ่งได้ประมาณ 20-30 โลนะครับโดยที่ไม่งอน้ำมันเลยนะครับ สวยงามมากครับ กระจกข้างนะครับ มีกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ตรงนี้นะครับผมกันสาดเดิมๆแล้วก็นี่ครับ รถจะเข้า service BM อยู่นะ นี่ผมบอกเลยครับว่าหน้าจอเดี๋ยวผมพาไปดูไอตัวประวัติ service BM นะคันนี้ เข้าไปขอตรงทุกอย่างเพิ่ง service มาได้ไม่นานเองนะครับหลังคาซันรูฟนะครับ นี่มีเฉพาะตัว Msport นะครับ ภายในสีน้ำตาลหรือว่าสีอิฐนั่นเองนะครับนี่สวยงามมากกระจกออโต้คู่หน้าครบชิ้นงานต่างๆนี่ สวยงามนะส่วนโครงสร้างนะครับอันนี้เม็ดอาร์คมันแกะยากมากอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับแต่ผมจะให้ดูองค์ประกอบโดยรวมนะว่าโครงสร้างมันเดิมจริงๆนะครับ นะครับพวกตามขอบด้านข้างด้านล่างสติกเกอร์ต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยน็อต คือถ้าน็อตสองตัวนี้ไม่แกะมาผมว่าโอเคแล้วนะครับคือโครงสร้างไม่โดนมาแน่นอนแล้วก็สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับน็อตบนล่างเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ scuff plate Msport นะครับของแท้จากโรงงานเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆนี่คือสภาพดีมาก อีกอย่างหนึ่งประตู4บานเป็นประตูดูดนะครับนี่ นะครับเวลาปิดปุ๊บ ประตูดูดทั้ง4บานนี่เอาทำประตูดูดนะครับผม เวลาปิดประตูก็เบามือนิดนึงนะถ้าไม่อยากให้ตรงประตูดูดมันพังเร็วนะครับผมม่านซ้ายขวามีหมดเลยนะครับ กระจกออโต้4บานครบกระจกของ BMW แท้นะโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับอันนี้การันตีได้นะครับ มีช่างพาช่างมาตรวจสอบได้หมดเรายิ่งกล้ารับประกันนะครับเพราะว่าคันนี้เคยมีลูกค้าเอาช่างมาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจนะครับถ้ามีใครซื้อก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับเครื่องเสียง Harman Kardon รอบคันนะครับมาจาก BMW เลยนะครับแล้วไมล์ 50,000 กิโลเบาะมันเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับไม่ได้มีการทำเบาะทำหนังขึ้นมาใหม่นะครับถ้าใหม่กว่านี้ผมต้องบอกว่ารถต้องจอดที่ป้ายแดงนะครับเพราะว่าเบาะมันแทบไม่มีการยับเลยข้างหลังเพราะเจ้าของเก่าใช้แค่คู่หน้านะครับมีแอร์หลังด้วยแล้วก็หลังคาสะอาดสะอาดฝ้าดำๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมเปิดมาถึงปุ๊บกลิ่นความหอมของเบาะมันอยู่ครบนะแล้วก็ประตูดูด4บาน ยางหลังนะครับผมก็เป็นยาง275 35 R19 นะครับข้างหน้ามัน245ใช่ไหม รถยุโรปเนี่ย หลังจะใหญ่กว่าหน้าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคันนี้ มันเป็นรถที่ ขับหลังนะรถขับหลังเนี่ยยางหลังจะใหญ่กว่ายางหน้าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนผิดสเปคใดๆนะครับหลังใหญ่กว่าหน้านะครับยกเว้นบางรุ่นที่มันขับหน้านะครับยางสี่ล้อก็จะเท่ากันนะครับแต่เนี้ยก็คือ ขอบ 19 แท้ๆของเขาเลยนะครับนี่เป็น e-drive e-drive ก็จะเป็นตัว plug-in hybrid นะครับด้านท้ายโฉมของ G30 นะครับไฟท้าย Full LED แถมมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับปลายท่อออกคู่เพราะว่ามันตัว M ใช่ไหม Msport เซนเซอร์กะระยะถอยหลังครบ 6 จุดนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะ ครับมีกล้องถอยหลังในตัวนะ นี่ปิดตรงนี้ไฟฟ้านะ มาดูโครงสร้างกันสักหน่อยนี่ครับดูตะเข็บของเขาใครที่ดูรถเป็นหรือดูไม่เป็นนะครับไม่เป็นไรครับดูตามที่ผมรีวิวไว้ได้เลยครับรับรองว่าได้รถตรงปกแน่นอนเพราะสองข้างทั้งหมดเนี่ยมันเดิมหมดเลยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพวกเหมือนคล้ายๆเป็นผ้ากำมะหยี่เนาะเนี่ย มันก็จะเป็นพวกดักฝุ่นนะครับอันนี้ฝุ่นมันก็จะเกาะตรงนี้เยอะหน่อยเวลาเราใช้งานพวกนี้ก็พยายาม ทำความสะอาดตรงนี้บ่อยๆนะครับอันนี้เป็นจากโรงงานเลยนะ แล้วก็นี่ครับ จำได้ไหมที่ผมบอกเคยเป็นเนี่ย นี่ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บแบตนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่มียางอะไหล่เนาะนี่ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ นี่ต้องบอกก่อน เนี่ย พวกคู่มือต่างๆ เก็บไว้ข้างหลังนะ ดูเจ้าของเขาเก็บรถไว้ดิ นี่ เนี่ย series5 Plug-in Hybrid ตรงรุ่นนะครับ เจ้าของเก่าเก็บไว้อย่างดีเลยอะเนี่ย เก็บใส่ซองที่เขาได้มาตั้งแต่แรกนะครับ นี่อันนี้นะเดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ให้ แล้วก็มีตรงนี้อีกนี่คือปลั๊กชาร์จแบตหรือ plug-in นั่นเองนี่ เห็นไหมอันนี้คืออะแดปเตอร์ที่มันเสียบกับตัว หัวชาร์จเนาะเสียบกับตัวรถยนต์แล้วก็อันเนี้ยเป็นเสียบกับไฟบ้านเป็นปลั๊ก3ขาปกติเลยนะครับ ชาร์จผมก็คิดว่าประมาณครึ่งวันอะวิ่งได้ประมาณ30โลโดยที่ไม่งอน้ำมันนะครับ เนี่ยเราก็พวกคู่มือ plug-in อยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเจ้าของเก่าเขาใส่ไว้ในเล่มตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่แกะออกมานะขอใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันแกะยากนิดนึง เนี่ยดูดิ มีทุกอย่างครบเลย นี่ ครบคันฮึบ รถยุโรปไม่มียางอะไหล่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ นี่ ไอ้ก้านสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะไอ้พวกที่เป็นไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ เท่เนาะ 530e บางคนจะไปสลับ E 530ไม่ได้นะมันเป็น 530e นะครับเพราะว่า Series5 ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ปลายท่อนี่ครับปลายท่อคู่ดูความสะอาดของเขาสินะครับปลายท่อเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะครับชุดแต่ง part เดิมๆรอบคันไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแล้วก็ไม่จมน้ำไม่แช่น้ำใดๆนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกรอยขัดสีนะครับเนี่ยมันยาขัดขาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขัดสีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบนะครับ สีดำเนี่ยถ้ารถดูแลดีๆมันเป็นรถที่สีมันจะเงามากๆเลยนะครับนี่เรายังไม่ได้ขัดสีแบบจริงจังนะเราแค่ล้างแล้วก็เอามาขึ้นขายก่อนส่งรถนะครับเราจะขัดสีรอบคันเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ฝาน้ำมันก็จะเติมโซฮอล95นะครับหรือว่า9597ก็ได้นะครับขอขั้นต่ำเป็นโซฮอล95พอโซฮอล91พวก E20 E85 ผมไม่ค่อยแนะนำนะเติม95ขึ้นไปดีกว่านะครับ ยางหลังฝั่งขวายางมิเชลินสเปคด้วยการ275 35 R19 คู่หลังสเปค275นะถ้าคู่หน้า245นะครับผมเบรกสภาพเดิมๆเลยโลโก้ Msport อยู่ครบหมดข้างบนตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นกล้องหลังของ BM นะครับนี่ มาจากโรงงานเลยแล้วก็มีครีบฉลามนะครับ ด้านในนี่ครับคือผมชอบมากเลยอะสภาพแบบเนี้ย ถ้าจอดในป้ายแดงก็เหมือนรถ demo car หรือว่ารถแบบรถวิ่งน้อยเลยอะ คุ้มนะซื้อมือสองคุ้มกว่าแน่นอนนะครับหายไปเกินครึ่งแล้วตอนนี้นะฮะ นี่ดูสภาพดิ คือผมบอกตรงว่าไม่มีทางที่จะสามารถดึงหนังได้ตึงขนาดนี้แน่นอนนะครับนี่คือหนังของเดิมๆของเขานะครับ สภาพดีสภาพเดิมเลย นี่ ประตูดูด4บานครบ ตะเข็บต่างๆอย่างที่ผมแจ้งครับว่าคันนี้มันสีเดิมเนาะสติกเกอร์ใส่กลมยางเพจตัวถัง อยู่ตรงนี้ตรงตามเล่มตรวจสอบได้เช็คประวัติศูนย์ได้ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดข้างในให้ดู ขออนุญาตไม่แกะนะมันแกะยากมาก ครับเพราะแกะแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาเวลาปิดเข้าไปนะครับ นี่ครับ กระจกออโต้4บานครบนะครับเขากระจกหูช้างซ้ายขวาได้ปกติ อันนี้ม่านท้ายนะครับม่านกระจกท้ายสุดนะครับผมแล้วก็เปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันตรงนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ชุดไฟหน้าออโต้นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟทับทิมท้ายมีหมดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยซาลาเปาตัวใหม่นะครับผมเป็น Msport แท้จากโรงงานเลยนะครับเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างมาชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับนี่ให้ดูความเดิมก่อนนะครับพวกตามน็อต marking ต่างๆนะครับสองฝั่งอยู่ครบหมดสติกเกอร์น้ำยาแอร์ฝากระโปรงแท้นะคันนี้เหมือนจะมีเก็บสีจากเจ้าของเก่ามาแค่ชิ้นเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าจำได้ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าเขาจะมีเคยเคลมพวกสะเก็ดหินมารอบหนึ่งนะครับ มันก็จะมีแกะฝากระโปรงมาแต่ไม่ต้องห่วงครับ ซอกต่างๆด้านในเดิมหมดพอแก้มไม่เคยทำสีเลยนะครับมีแค่ชิ้นเดียว ให้ดูครับแล้วก็นะครับซอกด้านในต่างๆเนาะ เดิมหมด เนี่ย ซอกเดิมหมดนะครับ ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยนะครับอันนี้เราจะรับประกันหมดครับว่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีไม่แท้ได้หมดนะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับไม่ตรงตามแจ้งเราซื้อคืนเป็นจำนวนเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ เบนซิน e-drive plug-in hybrid นะครับเป็น3ระบบนะน้ำมันไฟฟ้าแล้วก็ไฮบริดนะครับน่าใช้มากก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้ถ้าชาร์จไฟบ้านเต็มนะ20 โลแบบไม่งอน้ำมันเลยนะครับแล้วก็ ค่าต่างๆนะครับเดิมหมดเลยนะครับคือคันนี้บอกตรงว่า รถมันขับหลังใช่ไหมข้างหน้ามันก็จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าพอมันมีแบตเตอรี่ไฮบริดเข้ามาเนี่ยมันก็จะแบบแน่นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเบนซินนะไม่ใช่ดีเซลนะครับมันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความร้อนเนาะจะไปดูในกันครับว่าตัว Msport ของ 530e โฉม G30 จะเป็นยังไงบ้างเอาชั้นอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากคันก่อนเนาะที่มันไม่ใช่ Msport นะชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่มปุ๊บ เงียบกริบนะครับเพราะว่ามันเป็น e-drive อยู่นะครับ เนี่ยครับ น้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับคันนี้ก็แบตเตอรี่อยู่มัน 50% นะครับก็ชาร์จให้เต็มมันก็จะวิ่งได้อีกเยอะเลยนะครับเนี่ยจอนี้จะเป็นจอ touch screen เป็นจอเขาเรียกว่าจอตัวใหม่นะครับ จอตัวใหม่จอตัวยาวบางคนเขาจะไปใส่เป็นจอ Android เนาะ ให้มัน sync กันแต่นี้ก็คือเป็นจอเดิมโรงงานเขานะครับต่อ Navigator ต่ออะไรได้หมดแล้วนี่เดี๋ยวผมให้ดู เรื่องของการ service ของเขานะครับล่าสุดเข้าที่นี่ Vehicle Status แล้วก็มาดู Service History นะครับนี่ ตั้งแต่ระยะแรกเลยคือปี 19 19 นี่คือออกรถนะเดือน 3 ปี 20 21 22นี่เห็นไหม ดูเลขกิโลเขานะครับ วันที่เดือน1นะครับตอน 43,000 แล้วก็ล่าสุดอะเมื่อปีที่แล้วนะครับตอน 44,000 ตอนนี้ขับมาได้อีก10,000โลนะครับ ก็ตอนนี้ 55,000 โลนะครับก็คือประวัติ service เนี่ยตรงเป๊ะที่ระยะเลยนะครับก็เหลือแค่ของปีนี้นะครับก็ใกล้ได้ service แล้วนะครับผมตอน 60,000 กิโลนะครับ อ่ะประวัติตรงแน่นอนนะครับ นี่ ตัวนี้เข้าเช็ค เนี่ยตรงหมดนะครับ น้ำมันเครื่องก็ ลดหลั่นไปบ้างเนาะตามการใช้งาน เช็ค control ต่างๆนี่ก็จะไม่มีอะไรเตือนเนาะก็จะมีแค่ตั้งเวลาอย่างเดียว นี่แฟลชท้ายมอเตอร์ โอเคเลยนะครับประวัติดีมาก map navigator จอแบบนี้เลยนะครับจอใหญ่ๆเลยดูก็ติดได้ด้วยนะเห็นไหม นี่ เท่มาก กล้องถอยหลังเขานะครับ กล้องรอบคันนี่เป็น auto เห็นไหมซ้ายขวา กล้องหน้ากล้องไหนรอบคันเนี่ยดูได้หมดเลย เท่มากเลยอะกล้องแบบนี้นะครับผมชอบมาก โอเคเลย บอกเลยว่าประวัติดีประวัติตรงแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ ความสะอาดนี่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเจ้าของเก่าใช้แค่คู่หน้านะครับ เนี่ยวางของเล็กน้อยนะแต่ว่าคนหลักๆก็คือจะอยู่ฝั่งนี้อะครับ สภาพดีมากหลังคาซันรูฟนะนี่เปิดให้ดูเลยนี่เปิด นี่กดให้สุดนะครับ เปิดหลังคาซันรูฟเปิดม่านได้นี่ ปิดหลังคาเสร็จปุ๊บ ดึงม่านมานะครับ นี่ประมาณนี้ครับความสะอาดดีเยี่ยมมีไฟส่องหน้าเรียบร้อยเนี่ยไฟต่างๆเนี่ยสวยงามมากนะครับสภาพดีสภาพสวยกับไมล์เพียงแค่ 55,000 กิโลนะครับ สภาพดีมากนะครับ ระบบ e-drive ต่างๆใช้งานได้ตามปกติเพราะว่า warranty แบตของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดมัน10 ปีใช่ไหมคันนี้มันยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือใช้ต่อยาวๆเลยนะครับครบ10 ปีมันก็ประมาณปี 2029 ก็ค่อยสวิตช์อีกหนึ่งรอบเฉพาะตัวแบตเตอรี่นะครับส่วนด้านในเนี่ยพวกระบบชาร์จแบต wireless charging มีครบนะครับ แล้วก็ เกียร์ไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมีหมดนะครับกดดูกล้องรอบคันได้นี่กล้องหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยครับกล้องถอยต่างๆนะครับ กดเล่น e-drive Eco Pro Comfort Sport มีหมดนะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ท็อปสุดของ530e ครับเพราะว่ามันเป็น plug-in hybrid ด้วยแล้วมัน Msport แท้ด้วยนะครับแต่ผมชอบพวงมาลัยมากเลยเพราะว่ามันเบา แล้วคันเร่งมันเหยียบมันนะครับ เหยียบมันมาก แล้วก็เนี่ยครับได้ Msport แล้วพวงมาลัยซาลาเปาเล็กนะครับมีการ paddle shift ใหญ่ๆเลยนะครับเข้าเกียร์มันจะมีความสปอร์ตมันๆอยู่ด้วยนะครับผมก็ถือว่าได้รถที่ สวย ไมล์น้อยประวัติศูนย์ตรงนะครับก็ใครชอบคันนี้ก็เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันนะครับไปชมกัน คันนี้นะครับผมเปิดให้ดูทุกอย่างนะครับทั้งประวัติ service ทั้งทุกอย่างเรามีให้ดูหมดนะครับว่า การันตีรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไม่แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมเปิด service ให้ดูนะครับว่าในรถเนี่ยถ้ามันเข้าศูนย์เนาะมันก็จะ record ไว้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าได้รถที่ประวัติศูนย์ตรงแล้วก็ เชื่อถือได้นะครับส่วนจะซื้อคันนี้ก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook และ YouTube TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับรถแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับราคาลืมบอกเลยนะครับราคาตอนนี้นะครับเหลือ 1,299,000 บาทนะครับราคาดีมากๆเลยนะครับไมล์ 50,000 กิโลแท้เลยนะครับรถปี 19 แท้เลยนะครับแล้วก็ สภาพดีมากนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับประวัติ service ชัดเจนแบบนี้นะครับรถมือสองตอนนี้นะครับยิ่งเป็นรถยุโรปนะครับราคาแบบมือสองคุ้มแน่นอนนะป้ายแดงเจ็บตัวไปแล้วครับเกินครึ่งผมมั่นใจว่าเกินครึ่งแน่นอนเพราะคันนั้นป้ายแดงมัน3ล้านกว่าเกือบ4ล้านเลยนะครับตอนนี้มือสองเหลือแค่ 1,299,000 บาทแล้วก็เงื่อนไขดีๆนะครับจะไฟแนนซ์ได้นะครับดอกเบี้ยพิเศษสตาร์ทเริ่มที่ 2.894 ปีเท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับอยากได้ตรงไหนมาคุยกันนะครับเรามีเงื่อนไขสำหรับลูกค้าประวัติดีให้ด้วยนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลซื้อได้หมดนะครับเรามีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับไฟแนนซ์ผ่านนะครับเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีนะครับหรือซื้อเงินสดเราก็ส่งถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ